แรงขั้นต่ำในรอบแรกไปแล้วใช่ไหมคะ สูงสุดเนี่ยวันละ สองถึงสิบหก บาทที่เพิ่มเติมไปนะคะ แล้วล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาอีกว่าบอร์ดเนี่ยก็มีการอนุมัติปรับขึ้นรอบที่สองของปีนำร่องใน สิบ จังหวัดนะคะ เป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการท่องเที่ยวค่ะ สูงสุด สี่ร้อย บาทต่อวัน เริ่มได้เลยสงกรานต์นี้นะคะ คุณไพโรจน์โชติกเสถียรค่ะ ปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าในที่ประชุมของคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง ที่ประชุมไตรภาคีนะคะ มีมติปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเป็นครั้งที่สอง ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรับสูตรการพิจารณาใหม่ค่ะ อิงกับภาวะเงินเฟ้อ ประเภทการทำงาน แล้วก็ทักษะฝีมือแรงงาน ในกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรมที่พักนะคะ เพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อย บาท นำไปก่อน สิบ จังหวัด คือกรุงเทพ กรุงเทพก็ยังเฉพาะเขตด้วยนะคะ เฉพาะเขตปทุมวันกับเขตวัฒนา ส่วนที่จังหวัดกระบี่ค่ะ เขตองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง ที่ชลบุรี เขตเมืองพัทยา เชียงใหม่ เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ เขตเทศบาลหัวหิน ที่จังหวัดพังงา ก็คือเขตเทศบาลตำบลคึกคัก ที่ภูเก็ต อันนี้ให้ทั้งจังหวัดเลยค่ะ ส่วนระยอง เฉพาะเขตตำบลบ้านเพ สงขลาค่ะ เฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ แล้วก็ที่สุราษฎร์ธานี เฉพาะเขตอำเภอเกาะสมุยนะคะ ซึ่งการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ประเภทกิจการที่พักโรงแรมนี้ต้องเป็นกิจการโรงแรมระดับ สี่ ดาวขึ้นไปด้วย แล้วก็ต้องมีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไป มีผลสงกรานต์นี้เลยนะคะ สิบสาม เมษายนเป็นต้นไปค่ะ
ผลการประชุมวันนี้ก็ให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อย บาทนะครับ คิดว่าคงมีผลบังคับใช้แต่วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับถือเป็น ปีใหม่ไทยพอดี หลังจากนี้เราก็จะพิจารณา ในธุรกิจต่อไปเพื่อให้มีการ ปรับอัตราค่าจ้างให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันด้วยนะครับ
โดยท่านปลัดกระทรวงแรงงานยังบอกด้วยนะคะว่าในวันที่ สอง เมษายนนี้ค่ะ จะนำมตินี้นะคะไปเสนอต่อที่ประชุมครม.จะได้มีผลบังคับใช้ทัน สิบสาม เมษายน เป็นของขวัญสงกรานต์ของขวัญปีใหม่ไทยให้กับพี่น้องแรงงานด้วย
อืม
หลังจากนี้ก็จะรายงานให้ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรับทราบกันต่อไป และภายในสัปดาห์หน้าค่ะ น่าจะมีตัวเลขมาแล้วล่ะว่าลูกจ้างที่จะได้รับผลประโยชน์จากการปรับขึ้นรอบนี้นะคะ มีจำนวนเท่าไหร่บ้าง แล้วกลุ่มธุรกิจต่อไปล่ะจะพิจารณาขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำคือใคร
ค่ะ
ท่านบอกว่าเป็นกลุ่มพวกภาคการส่งออกพวกโลจิสติกนะคะ
อืม
ที่จะได้รับการพิจารณาค่ะ
ลูกจ้างได้เฮแน่ๆ แต่บรรดานายจ้างล่ะคะว่ายังไงบ้าง ก็เลยต้องไปคุยกันหน่อยกับบรรดาผู้ประกอบการค่ะคุณผู้ชม ฟังเสียงผู้ประกอบการอย่างคุณเอกวิทย์ พินโยธรรมโนไทยกันหน่อยนะคะ ท่านเป็นผู้บริหารในเครือพิชลากูน่ารีสอร์ทแอนด์สปาที่กระบี่ค่ะ คือออกมาบอกอย่างนี้ว่าสถานประกอบการต่างๆ ที่พักโรงแรมขนาดกลางนะคะ ที่ขนาดใหญ่ขนาดกลางก็จะไม่ได้รับผลกระทบสักเท่าไหร่ เนื่องมาจากว่ามีการจ้างงานที่จ่ายค่าจ้างในสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำมาก่อนหน้านี้กันอยู่แล้ว เฉลี่ยก็ สี่ร้อย บาท หลังจากโควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไปช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา สถานการณ์ท่องเที่ยวก็เริ่มฟื้นตัว นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นผู้ประกอบการเขาก็เลยมีรายได้เพิ่ม เห็นได้จากโรงแรมบางที่นะคะ จ่าย service ให้กับพนักงานเนี่ยเดือนละ สองหมื่น เลยนะคะ
อืม
แต่ถ้าหากมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำปั๊บ ก็จะส่งผลกับรายย่อยรายเล็ก เอส เอ็ม อี มากกว่าค่ะ
สิ่งที่กังวลนะครับสิ่งที่ผมกังวลเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเรากังวลแทนผู้ประกอบการรายเล็กนะครับซึ่งหลังจากที่เพิ่งฟื้นตัวจากโควิดนะครับสามปีเนี่ยเขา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 ปิดตัวไปเขาก็เริ่มฟื้นตัวมาสองปีนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ้างงานแรงงาน สูงๆที่จะแข่งกับโรงแรมใหญ่ๆเนี่ย ผมคิดว่าความสามารถในการแข่งขันของเขาเนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงใหญ่ไม่กระทบผมคิดว่าโรงเล็กเนี่ยน่าน่าจะเป็นปัญหามากกว่าเขาจะต้องไล่จ้างจ้างให้แพงขึ้นต้นทุนเขาก็สูงขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยค่าห้องพักต้องยอมรับว่าช่วงโควิดเนี่ยพอหลังจาก คลายเรื่องโควิดไปแล้วเนี่ยค่าห้องพักเนี่ยก็ถูกลดราคาไปอย่างมากเนี่ยกว่าจะกลับขึ้นมาได้เท่าเดิมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับตอนนี้ก็ยังได้ไม่เท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นภาระให้กับผู้ประกอบการรายเล็กเสียมากกว่าอันนี้นะครับ
แล้วเสียงของพนักงานอย่างคุณเบญญาภาธีรพลค่ะ เธอเป็นพนักงานโรงแรม ย่านแหล่งท่องเที่ยวที่อ่าวนางนะคะ บอกดีใจมากๆ ที่มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้ แรงงานภาคธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าค่าครองชีพมันก็สูงนะคะ ตามเมืองท่องเที่ยว ค่าใช้จ่ายของเธอก็เพิ่มขึ้น เมื่อมีรายได้มาเพิ่มให้แบบนี้ แน่นอนบรรดาลูกจ้างดีใจค่ะ